ตอนนี้อยู่ที่ห้องค่ะ โอ้ my god มาก ฮ่าทุกคน คือช็อกระเบิด ดีใจมาก เรานะแล้ว มันได้ยัง ขอบคุณทุกคนมาก จริงๆ คือแบบ สิบสามมันคือเลขที่แบบ โอ้ my god อะ คือหนูแบบดีใจมาก คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลด่วนหนึ่งวัน แต่ว่า สิบสามเป็นอะไรที่แบบ มันคือสิ่งที่หนูแบบ มันคือ เอ๊ะ พูดไม่ถูกอะ คือทุกคนเมื่อกี้หนูอะตกใจมากหลังจากผลด่วนใช่ไหม แล้วหนูเพิ่งถึงหอแล้วหนูเพื่อนส่งไลน์มาว่าแบบเขารับงานถึงขอบคุณค่ะ เขารับงาน <laughs> เขารับงานถึงแบบหกโมงแล้วหนูก็เลยแบบ ส่งไม่ทันเพราะว่าหกโมงอยู่ในงานใช่ไหมแล้วแบบหนูแบบเครียดมากเมื่อกี้แต่ว่า คือ แต่ว่าก็ส่งทันแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าดีใจมากๆจริงๆ คือถ้าวันจริงได้สิบสามจริงๆคือแบบว่า แบบ คงจะดีใจมากๆ แต่ว่าถ้าทุกคนแบบ เออแต่ว่าแต่ว่าสิบสามมันคือ คือเพลงอะ <laughs> ถ้าหนูได้ เพลงนี้จริงๆอะหนูจะรอ หนูจะให้เขาแปลชื่อ หนูจะขอชื่อไทยแบบ หนูจะจำชื่อไทยให้ได้ และหนูจะจำชื่อญี่ปุ่น คือจริงๆอะญี่ชื่อญี่ปุ่นอะพอจะจำได้แล้วนิดนึง จำได้แล้ว แต่ว่ายังไม่แม่น แต่ว่าขอโทษทีมงานและเบื้องหลังทุกท่านและทีมกราฟิกทุก account และ account และทีม บี เอ็น เค และทุกอย่าง หนูรู้สึกผิดแล้ว <laughs> ที่เลือกเพลงนี้แต่ว่า ทุกคนชอบใช่ไหมล่ะ คือลองคิดภาพถ้าสมมติว่าแบบมันเข้าไทยใช่ปะ คือมันจะมีชื่อญี่ปุ่นใช่ไหม เราชื่อไทย ต่อกัน โอ้โห บันเทิง หนูบอกเลยบันเทิงแน่ <laughs> ถ้าสมมติว่าได้จริงๆ ทุกคนก็จะท่องชื่อไปด้วยกันกับหนูเนี่ยแหละ หุยทุกคน สู้ๆนะ สู้ๆนะ มากอดที คือแบบฟินอะ คืน แต่ว่ามันก็แบบ มันก็เป็นความรู้สึกแบบครึ่งๆกลางๆอะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณ จริงๆ แล้วก็ อย่าแผ่วอย่าอ่อม ไปกันต่อ ไปกันต่อ คือแบบวันนี้หนูกิน คือแบบวันนี้หนูแบบนอนนอนตื่นตื่นเช้ามาก แต่ว่าหนูกินข้าวไม่ลง เพราะว่าหนูแบบแอบเครียด คือจริงๆอะคือแบบภายนอกหนูอะแบบทำทำแบบ ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าหนูอะ เครียดอะแอบเครียด คือรู้เลยว่ากินอะไรไม่ลง คือแบบว่าเขาว่าจะแจกป๊อปคอร์นใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คือเขาจะแจกป๊อปคอร์นใช่ปะ แต่ว่า หนูอะ กินไม่ลงอะทุกคน คือหนูกินกินเยอะมาก แต่กินไม่ลงอะแบบมันแบบมันเหมือนไม่ย่อยเพราะมันเครียดอะ แล้วคือพอแบบไปถึงอันดับแบบสิบห้า สิบสี่ สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรเงี้ย คือแบบว่าหนูอะคิดว่ามันไม่มีชื่อหนูแล้วแหละ ขอบคุณค่ะ แล้วแบบหนูก็เลยแบบ โอ้ ไม่เป็นไร ยังแบบยังมี ยังมีอีกหนึ่งเดือนที่ต้องฝ่าฟัน แต่ว่า มันมีชื่อหนูอยู่ตรงจุดที่หนูแบบ ฝันไว้อะ ขอบคุณค่ะ ก็แบบ เฮ้ย คือมันเป็นเรื่องดีๆของวันนี้เลยอะทุกคน แบบ คือเรื่องดีๆก็คือแบบว่าได้เมาท์มอยกับทุกคนใช่ไหม แต่อีกเรื่องหนึ่งอะคือ สิบสามอะ แบบ ไม่รู้ดิ คือ คือหนูอะเกิดสิบสามกันยาใช่ไหม แล้วอะตอนเด็กใช่ปะ หนูอะ เฮ้ย อันนี้คือพูดไปเรื่อยแหละ คือ แต่ว่าหนูอะชอบเลขสิบสามมากจริงๆ คือแบบ หนูตอนเด็กๆอะ หนูอะ เลขที่สิบสามมาโดยตลอดแบบหลายๆรอบแล้วแบบในชีวิตหนูมันจะมีเลขสิบสามตลอดใช่ไหม แต่ว่าหนูก็แอบแบบ แอบเศร้าที่แบบว่าสิบสามมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นเลขไม่ดีของหลายๆคนใช่ไหม แต่ว่าหนูว่าชอบเลขสิบสามมาก นั่นแหละ งานหวยต้องมาแหละเนี่ย ใช่วันเกิดสิบสามกันยา คือเป็นเลขแบบ ก็ ไม่รู้แต่ว่าขอบคุณจริงๆ คือ ไม่คิดว่าจะไปถึงขนาดนั้นแต่ว่า นี่แหละ สู้ๆทุกคน คือ มันฟินอะแต่ว่ามันมันก็ ต้องห้ามฟินเพราะว่า มันจะชะล่าใจไงหมายถึงตัวหนูเองอะ มันจะแบบ อืมแต่ว่า ไม่รู้ว่าแต่ว่าคือตอนนี้รู้สึกขอบคุณทุกคน ใช่แต่ว่าแบบรอบที่แล้วเหมือนแบบผลด่วนได้อันดับยี่สิบห้ามั้ง ก็แบบว่าโห เติบโตขึ้น มา เยอะเหมือนกันนะแบบไม้ไก่ล่อนจ้อนนะเฮ้ยพูดชื่อนี้เขินมากเลยอะไก่ล่อนจ้อนนะ ไก่ล่อนจ้อนสู้ๆนะเฮ้ยพูดว่ากลจดีกว่าไก่ล่อนจ้อนมันจะแปลกๆคือหนูอะตอนนั้นไป เดินสาย Original Stage ใช่ไหมคะแล้วหนูก็พูดคือพี่พี่ แบบพี่สาวน้อยก็พูดว่าแฟนคลับเขาชื่อเสือน้อยใช่ไหมแล้วแฟนคลับหนูอะชื่อ ไก่ลอนจอนแล้วแล้วพี่พี่ทีมงานเขาขำมากอะแบบ ขำแบบขำเลยอะ คือพี่เขาแบบ แต่หนู ทุกคนรักชื่อนี้ใช่ไหม หนูถามแค่นี้แหละ จริงๆกลจมาจากคำว่ากำลังใจถูกไหมกลจ แต่ว่ามัน ไก่ลอนจอนอะ you know it's a ไก่ลอนจอน ใช่เป็นแบบ my lucky number สิบสาม เหาะ ไก่ลอนจอนน่ารักไหม น่ารักใช่ไหมชื่อน่ารักใช่ไหม น่ารัก <laughs> แกชอบเปล่าถ้าแกชอบ ชอบสิหนูเป็นคนตั้งนี่หนูชอบ ไก่ลอนจอนคิดได้ไงอะโคตรเก่งอะกลจไก่ลอนจอน คือ คือยังไม่ได้เล่าใช่ป่ะว่าปวดจีอีอะเป็นยังไงคือ เอางี้คือหนูอะ เหมือนแบบ เหมือนการเกิดใหม่อะเข้าใจไหมคือเหมือนหนูอะ เป็น เหมือนหนูเป็นแบบแม่ไก่คือทุกคนเป็นเหมือนลูกไก่ของหนูแล้วหนูเป็นแม่ไก่ใช่ไหมคือทุกคนก็คือ เป็นแบบ เป็นเหมือน my baby อะ you know เป็นลูกสมุนเออเป็นลูกสมุนของน้องเอมมี่ ใช่แล้วก็เป็นแบบขอบคุณค่ะ เป็นการเกิดใหม่นะคะ แล้วครูคนก็จะเห็นดวงดาวใช่ไหมจริงๆอ่ะจะทำท่าแบบจับดวงดาวแต่ว่า รูปนั้นเขาไม่ได้เอามาใช้ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกันถูกไหมฉะนั้นไปจับจองได้นะคะมันจะมีดวงดาวคือเราจะไปให้ถึงฝั่งฝัน เป็นยังไงล่ะ แล้วก็มีบ้านข้างหลังก็คือเป็นบ้านที่อบอุ่นของ ไม้ไก่ลอนจอนทุกคน อ่ะพูดไปเรื่อยมาก แต่ว่าทุกคนพอเข้าใจใช่ไหม <laughs> ขอบคุณน้องเอมี่ที่ฟักพวกพี่ออกมาเป็นดาวลูกไก่เออเนี่ย ตีความได้อะทุกคน คือจริงๆอะไม่มีอะไรเลยคือหนูแค่อยากเป็นแม่ไก่ คือทุกคนอะ ดูชอบที่หนูเป็นไก่หนูก็เลยเป็นไก่ให้ทุกคน ขนาด ซี จี เอ็ม ยังเห็นหนูเป็นไก่อะ ก็เลยแบบเอออย่างน้อยปีนี้ก็เป็นเป็นไก่ละกันอะไรเงี้ยน่ารักไหมล่ะก็ไปซื้อได้นะคะ นึกว่าปั่นปั่นใช่คือทุกคนคิดว่ามันปั่นหมดเลยแต่ว่ามันมีความหมายทุกคนคือการเกิดใหม่ออกจากไข่อะมันคือแบบว่าการเกิดใหม่ก็เหมือนเป็นแบบ จะโบยบินอะคือเหมือนเปิดออกมาแล้วมันจะโบยบินใช่ไหมแล้วโบยบินไปหาอะไรไปหาดวงดาวที่อยู่ข้างขวาของโปสเตอร์ไง ทุกคนเข้าใจไหมคือถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเป็นไก่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา แต่เราอะฝันไว้ว่าจะไปแตะดาวดวงนั้น อันนี้พูดจริงๆไม่ได้พูดไปเรื่อยทุกคนเข้าใจไหมอาจต้องเปิดโปสเตอร์ให้ดูไหมเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องเปิดเพราะทุกคนสามารถกดสั่งซื้อได้ ถูกไหมนี่ไก่บินไม่ได้ไก่ใครบอกไก่บินไม่ได้ไก่บินได้ถ้ามีไก่ล่อนจ้อนทุกคนถูกไหมถูกขอบคุณค่ะ คือ ลำพังไก่คนเดียวเนี่ยไก่ตัวเดียวเนี่ยแม่ไก่ตัวเดียวมันจะ มันบินไม่ได้แต่ว่ามันมีอะไรมันมีลมใต้ปีกไงลมใต้ปีกคือใครคือทุกคนตอนนี้ <laughs> คือไก่ล่อนจ้อนของหนูคือลมใต้ปีกของหนูฉะนั้น สู้ๆ เพื่อที่จะไปแตะดาวดวงนั้น เออ เข้าใจใช่ไหมทุกคนเข้าใจโปสเตอร์หนูใช่ไหม โอ้ยปวดคอมากเลย คือแบบ <laughs> ถูกทุกคนเข้าใจใช่ไหม ลมใต้ปีกภาษาสูงเลยใครไม่คือทุกคนลมใต้ปีกอะ มันสามารถ ทำให้หนูโบยบินได้แน่นอน เพื่อไปแตะดาวดวงนั้น ดาวดวงนั้นแหละ เฮ้อพูดไปเรื่อยมากเลย หนูไม่ได้คิดเร็วหนูคิดมานานแล้วค่ะจริงๆไก่ร่อนจ้อนน่ารักที่สุด ทุกคนในนี้คือไก่ร่อนจ้อนแล้วเข้าใจไหม สามารถกดอีโมจิลูกไก่ได้คือหนูจะเป็น อีโมจิแม่ไก่ที่มีสีแดงข้างบนใช่ไหม แม่ไก่มันจะมีหัวข้างบนสีแดงแต่ว่าลูกไก่มันจะเป็น ที่มันออกมาจากไข่อันนั้นทุกคนพิมพ์ทุกคนสามารถ ใส่ไว้ในอีโมจิข้างหลังชื่อทุกคนได้ถือว่ารู้กันว่าเป็น ลูกของหนู ไม่ใช่ คือแฟนคลับของหนูไงใช่แบบนั้นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ น่ารักเนาะ น่ารักเนี่ย ทุกคนน่ารักจัง Love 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 ปอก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 กระตอกมากเลยอะ ใส่ได้นะ ใส่ได้ ขอบคุณค่ะ จะไปแล้ว มาแค่นี้แหละ ขอบคุณมากๆ แต่ว่าไปกันต่อ อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว let's go let's go แค่ คือจริงๆ พอยคือจะมาบอกว่าหนูชอบเลขสิบสามมาก ใช่ ก็ ถ้าวันจริงได้เลขสิบสามก็ คงดู <laughs> แต่ว่า ขอบคุณ เรา love boost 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 ยังไม่ฟัก โอ้โห ไก่ทอดอะไรเนี่ย อันนี้กดแบนไม่ได้ ทุกคนจะจับลูกหนู จะจับหนูและลูกหนูไปทำไก่ทอดไม่ได้ แบน ใครใส่อีโมจิไก่ทอดคือเป็นอริของหนู ใช่ เดินสาย ทุกคนรู้แล้วเหรอ ใน เอ็ม วี พูดคำว่าอะไรกับพี่มาริน คือหนูพูดว่าเก่งมาก คือตอนแรกอะคัดแรกเลยใช่ปะ หนูพูดเก่งมาก แบบ เอ้ย หนูพูดเก่งมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ แล้วพี่ผู้กำกับ ก็บอกว่า มันเกินไป มัน มันไม่ไอดอลเลย <laughs> มัน มันคือแบบจริตเพื่อนสาวมาก แต่ว่าก็เลยอันนั้นคือเทคที่สอง ก็คือแบบ เก่งมาก เหมือนแบบให้กำลังใจพี่มารีนไง คือ คือจริตมัน คือหนูอะจริตเยอะเกินไง ตอนแรกอะ เออ ก็เลย เอ้ย แก่มากไม่ใช่ ใช่แบบจริตแบบมิสซิสสอน เธอเก่งมากอะไรเงี้ย แต่ว่าผู้กำกับไม่ให้ผ่านนะคะ <laughs> ก็ คือถ้าไปดูไม่รู้เขาจะลงเบื้องหลังไหม แต่ว่าคือ คือเบื้องหลังอะมันคือแบบ ตอนที่พี่มารินถ่ายที่ฉากในห้องซ้อมอะคือหนูอะพูดจริงๆ แบบ แบบพี่มารินอะก็ได้ยินจริงๆ แบบเป็นแบบเซอร์ไพรส์อะ คือเหมือนว่าพี่มารินก็ไม่รู้ว่าหนูจะเข้าฉากนั้นใช่ไหม แล้วหนูก็เลยพูดว่าแบบ เก่งมากเงี้ย แล้วพี่มารินก็โอ้ย ดีจังเลยอะ ฟินฟินอะไรเงี้ย แบบกำลังใจหนูไปเป็นกำลังใจให้พี่มาริน ใช่ แล้วแบบ ตอนที่หนูพูดหนูพูดเก่งมาก น่ารักมาก หนูก็เลยเอาอันนั้นอะมาใช้ต่อ แต่ว่ามันไม่ได้ไง เออ คือซูซูคาเกะซูซูคาเกะโนะคิมิโตะมิคิมิโนะคิมิโตะคิมิโนะมิจิเดะหล่อมากไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไปละไปละจริงๆทุกคนหนูมีงานต้องทำอ่ะตายแล้วตายแล้วหนูต้องไปทำงานนะคะรักทุกคนมากๆจุ๊บๆไว้เจอกันนะคะกินแฟดเวอร์ชันลูกทุ่งเดี๋ยวมาไลฟ์เดี๋ยวมาไลฟ์โอเคนะเดี๋ยวมาไลฟ์คือเดี๋ยวต้องไปแล้วบ๊ายบายนะไว้เจอกันขอบคุณที่ได้ได้เจอทุกคนวันนี้นะคะสวัสดีครับมาทันหรือเปล่าไปแล้วบ๊ายบายสู้ๆนะ